ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญเหมือนอยู่บ้านเราชื่นช่ำคำเช้าสุขทวี
ทรัพย์จากพื้นดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง
เรามีป่าไม้ อยู่สมบูรณ์ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่งน้ำประเทือง
เกียรติเมืองไทยกระจายไปทั่วแดนไกล
รักชาติของเรา ไว้เถิดพ้องไทย
พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน
รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์
ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง
เรามีป่าไม้ อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่องน้ำประเทืองเกียรติเมืองไทยกระจรไปทั่วแดนไกล
รักชาติของเรา ไว้เถิดพ้องไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง สามส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง
เหนือบัลลังก์ราชัน ใต้ไตรรงค์ธงไทย โลกระบือลือไกล
กษัตราผู้เปี่ยมน้ำพระทัย คู่ครองแผ่นดิน นี้ พระทรงคอยปัดเป่า ทุกข์และความกังวล ล้อมรวมใจปวงชน
ประหนึ่งดังพระนามภูมิพล มหาราชเกริกไกร
โลกต่างชื่นชมพระบารมี ล้ำศักดิ์เลอสี ไปยังแดนไกล สูงส่งทัดเทียมเทพไทยสดุดีไว้
หนึ่งเดียวนี้ King of Kings King of Kings ปกครองไพรฟ้าด้วยความรักด้วยธรรมโดยแท้จริง King of Kings King of Kings
ราชันผู้ยิ่งใหญ่ ก้องไปทั้งฟ้าดิน
พระทรงครองในทศพิธราชธรรม พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of
ขอเดชะฝ่าละอองพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์มาลินีจุโธปมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ที่วันเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองพระบาท ได้เวียนมาถึงอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ซึ่งเป็นวโรกาส มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบเอ็ด พรรษา ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ใต้ฝ่าละอองพระบาท ได้ทรงอุทิศเวลา กำลังพระวรกาย กำลังพระปัญญา และกำลังพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อความผาสุกร่มเย็นของอาณาประชาราษฎร์ และเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติตลอดมา ในสุภวาระอันเป็นมิ่งมงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต น้อมเกล้า น้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระสยามเทวาธิราช และสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคาพยาธิภัย และอุปัตถบันอันตรายใดๆ ทรงพระเกษมสำราญ พระชนมพรรษายิ่งยืนนาน พระบารมีแผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นร่มโพธิ์ทองของปวงชนชาวไทย ตราบกาลนิรันดร ยี่สิบแปด กรกฎาคม น้อมประนมถวายพระพรพระโอรสา วโรกาสเฉลิมพระชนราชปรีดา ร้องศรัทธาเฉลิมพระเกียรติสดุดี ทรงเมตตาพระราชทานปริญญาบัตร ชาวราชภัฏภาคภูมิใจทุกถิ่นที่ หลอมรวมใจด้วยจงรักและภักดี พระบารมีปกเกล้าชาวประชา ทรงสนองพระราชกรณียกิจ วาสกิจปกแผ่ทุกทิศา สมพระเกียรติโอรสาพระราชา ทั่วนคราทูลเทิดประจักษ์ใจ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล สฤษผลมงคลสวัสดิ์ให้ ทรงเพียบพร้อมจตุรพิธพรชัย ประชาไทยถวายพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
เหนือบัลลังก์ราชัน ใต้ไตรรงค์ธงไทย โลกระบือลือไกล
กษัตราผู้เปี่ยมน้ำพระทัย คู่ครองแผ่นดิน นี้ พระทรงคอยปัดเป่า ทุกข์และความกังวล ล้อมรวมใจปวงชน
ประหนึ่งดังพระนามภูมิพล มหาราชเกริกไกร
โลกต่างชื่นชมพระบารมี ล้ำศักดิ์เลอสี ไปยังแดนไกล สูงส่งทัดเทียมเทพไทยสดุดีไว้
หนึ่งเดียวนี้ King of Kings King of Kings ปกครองไพรฟ้าด้วยความรักด้วยธรรมโดยแท้จริง King of Kings King of Kings
ราชันผู้ยิ่งใหญ่ กองไปทั้งฟ้าดิน
พระทรงครองในทศพิธราชธรรม พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings.